ไทยนำอูฟิมเซวาครับเสิร์ฟ เปิดได้ครับชัชชุออนแล้วมาตีเอาแล้วครับให้นุสราเข้าจุดดูครับ
ว่าแล้วเสิร์ฟไปที่ชัชชุอรโมกศรีถือว่าผิดเลยครับเพราะว่าชัชชุอรนั้นเป็นคนที่
อีกครั้งหนึ่ง ตั้งมาครับณัฐพรให้ตี เหนียวเหมือนกันเอาไทยยกให้สูงแล้วติดบล็อกโอ้โห
ดูครับจังหวะที่เบกิต under ตั้งไปให้กับโคโดล่าตีจะเล่นมุมตรงครับแต่ว่าไป
ชัชชุออนตามอยู่6-9เอาละครับบอล2แก้ไขอนาคุโลวาแล้วฟรีบอลเบเกตนะครับ under ข้ามไปเลือกบอลตรงกลางแทรกมาตียังอยู่ต้องซ้ำดาบ2เปลี่ยนทางไปให้ชัชสุดาหยอด ยังอยู่ตีไม่ได้ตีแล้วครับได้บุกอีกครั้งหนึ่ง ให้ข้างหลังครับบุก14-10เอาละครับได้ตั้งนิ่งๆอย่างนี้ตบล้นอีกครั้งนึงครับนุสราเลือกให้ ชัชสุดาแม่ปาเกตก็ เหนียวสวนกลับมาไม่ข้าม4จังหวะไหม ยังได้อยู่ครับ รองได้เอาละครับเลือกตรงไหนครับให้ชัชชุออน 17-13 นำ4แต้มอีกครั้งหนึ่งลดได้ไหมเอาละ
เสิร์ฟมาที่ชัชชุอรเนี่ย เปิดได้หมดเลยครับและเปิดได้สวยๆด้วยให้กับนุสราต้อมคำได้มีโอกาสสร้างเกม
ข้างหลังหาไทยรัฐนะครับแล้วก็ใส่เต็มๆครับชัชชุออน เดนโควิชให้ตีรองได้ ณัฐพรครับ under ให้กติกาได้ใส่เหมือนกัน เบเกต under ให้ รับได้ครับ แล้วชัชชุออน
ต่อ17ดูอีกครั้งหนึ่งณัฐพรตั้งมาให้แล้วใส่มุมตรง เหมือนจะแล้วมุมตีก็ไม่ค่อยได้มีมากเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับเขาบล็อกกลางเขารวบมาแล้วแต่ว่าอันนี้โคโนวาครับขึ้นไปบล็อกได้จริงแต่ว่าบอลมันสะดุดหัวเน็ตแล้วเด้งออกครับ
โอ้โหที่ชัชชุออนหงายท้อง4คะแนนอีกแล้วครับเอาทราย นุสรา under ให้ชัชชุอรหยอดบ้างเอาละครับมีหลากหลายโอ้โห
มีหนักมีเบานะครับ
เป็นครั้งแรกของนครราชสีมาคิวมินซีวีซีด้วย นุสราจะได้เซตมากขึ้นไหม ฟาวครับล็อกฟาวเนคุลวาเสิร์ฟ เอาละครับคราวนี้ได้ตั้งง่ายหน่อยแต่ว่าตีแรงไม่ได้กติกาตั้งมาให้ชัชชุอร
ในแดนตัวเองแล้วหาบอลไม่เจอครับ ดูจังหวะขึ้นของทาง อูฟิมเซวาครับขยับมาช่วยเบลว่าบล็อกแล้วว่าแล้วหาไม่เจอครับไม่รู้หล่นตรงไหน
ล้นแก้ไข under ครับกติกาให้มาชัชชุอรได้
ต้องชมเลยว่ากติกา under ตั้งมาให้กับชัชชุอรได้เหลี่ยมได้มุมดีมากนะครับใส่มุมตรง
เบลว่าเสิร์ฟ ต้องทิ้งตัวรับตั้งให้ชัชชุอรอ้าวโอ้พรแล้วก็เซตลำบากของ นุสรา
ดูนุสรานะครับเซตบอลให้กับชัชชุอรลูกนี้ ยิงเร็วเลยนะครับเพราะว่า อูฟิมเซว่าเองก็ยังระแวงคาริน่าเคาน์เตอร์อยู่
นุสราครับตั้งให้ชัชชุอรตบก็ทำงานนะครับ
นี่ครับกติกาก็เป็นอีกคนหนึ่งครับวันนี้ที่รับบอลเสิร์ฟเยี่ยมมากๆครับรับและเข้ามือนุสราได้เซตง่ายๆหลายคะแนนครับ
เสิร์ฟไปหลังครับเบอร์เกตตั้งได้ รับได้ตั้งข้ามมาชัชชุอรตียากหน่อยอ้าวโดน
แก้ไขเอาตัวรอดได้เก่งเลยครับชัชชุอร โมกศรีนุสรายกมาให้เจอบล็อก2คนนะครับเบลว่ากับอูฟิมเซวาแต่ว่าตีทะลุไปได้ครับชัชชุอรได้ครับแล้วอนาครุว่าเห็นเนี่ย
ได้บุก มีโอกาสได้แต้ม นั่นแหละครับมาแล้วใส่
รับบอลเสิร์ฟดีจริงนะเนี่ยครับกติกานุสราไม่ต้องไปไหนครับยืนเซตอย่างเงี้ยมือระดับนุสราแล้วทำให้งานของตัวตีง่ายสุด แบบไม่แรงมาที่เบคิดรับเข้ามือเรนโควิชแล้ว ขึ้นตีจังหวะนี้ยังติดบล็อกของไทยนุสรายกเข้ามาให้แล้วก็ กดบล็อกไม่อยู่อูฟิมเซว่าเนี่ยครับบล็อกกลางไล่มาแล้วครับแต่ว่าเจอชัชชุออนครับ ตีลูกนี้เข้าหา
โอ้แต้มนี้ สู้จริงๆครับ
ทีม CVC ครับ
นุสราตั้งให้ กันธิกาแม่ตีไม่แรงตีเน้นทิศทางแต่ว่าเขาดักได้เอาครับล้นโดนสวนโอ้
ล้นข้ามมาแล้วชัชชุออนใส่เร็วแล้วบอลมันไปโดนหน้านะครับ
3 คะแนนครับนำ7-4ตั้งมาครับเมสเตอร์ให้บล็อกได้อีกอ้าว ต้องแก้ไขครับ เดี๋ยวดูว่าเล่นบอลยังไงครับชัชชุอรหยอดเลยครับเห็นลอยขึ้นไปนี่เห็นเลย
ครับจังหวะที่นุสรายกบอลมาให้เนี่ยเห็นอยู่แล้วครับ หลังบล็อกนั้นไม่มีใคร